อีพีสองเพียงโยนังสัตตสัจจังยะคะ้านังปปยิ้ลุปปาจติกุมิโรละ เชคหิโกโซปะเข้าแต่ม่ติมพ่านางปุริมันจ่าที่สังราชาทัตตะรตโนปัสสะสติคันท่าพนางอธิปติมหาราชายสัตติโสปุตตปิตตสัพพะอาวุยท่านามามหาพราอิทิมันโตชุติมันโตนางมันโตยศสตติโนมาทัามนาพิการมุงพิคุนางแต่ม่ติมว่านางท้าเกินั่นจ่าที่สังราชาวรุณโหต่ปัสสะสติคุมพันธนาอธิปติมหาราชายสัตติโสปุตตปิตตสัพพะอาวุยท่านามามหาพราอิทิมันโตชุติมันโตนางมันโตยศสตติโนมาทัามนาพิการมิุงพิ ปฏิติมันจะที่สร้างราชาวิรูปคโคปัสสสตินาคานางอาิปติมหาราชยะสติโตปุตตปิตัสสะผ้ห่าวยท่านนามามหาพราอิทิมันโตชุติมันโตมณนาบมโตยะสติโนมรธมนาพิคมุงพิคุนังติมิติงว่านางปุตตลัญจากที่สร้างราชาปุเวโรตปัสสสติยาคานางอาทิปติมหาราชยะสติโตปุตตปิตัสสะผ้ห่าวยท่านมามหาพราทิมันโตชุติมันโตวณ์นาบมโตยะสติโนมรธมนาพิคมุงพิคุนังตมิติงว่านาง อุลกมาทิสังทตะละดทวทักเห็นในหน้าวิรูตนะโกปชิเมน้าวิรูปะโคกุวิรุตตะลังทิสังจะตาโลเตมาหาราชสมันตาจตุโลติสังทันทัตละมานาทั้งตุวะในกะปิลวัตทะเวจะทำมายาวิโนทิสังคูปัญจานิกาตทามายากุเนนทุเวเนนทุวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกรรมาติทวจะกินนุคันทุนิคันทุจะปานทอุปัมมาโยจะเสวะชุตโตจะมาตะลิจิตตเสโนจะคันทัพโพมะโหราชันโนสะโพ อากูปัญจติโคเจวะติมพะรูสุริย่าพระจัชสาเอเตจันเยจัลราชโนคันธภาสหยราชุภิมรทมนาพิกำมงพิกุณังตมิติงว่นางอาทากูนภัสสนะค่ะเวสลาสหัตจักกากัมพลสัตราอากูปยาคาสหายาติพิยามุนาทัตราทาจอากูนะค่ะยะสัตติโนเอลวันโนมหานาโคโซปะคาตมิติงว่นาง เยนะคะลราเชสหัสาหลันติที่พาที่าปัจฉิวิตทธาตกคูเไหยสาเตวะนามจัปัตาจิตตาสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตธานะคะเราชนะมาสิสุปนาโตเขมมัมกาสิพุทโธสันหิวจาหิอุปหยันตานะคะสุปนาสาาณามากังสุพุทัง ชิตตาวัดชิลาหัตเทนะสมุทังอสุลาสิตาพาตะโลกว่าจาวเตติที่มันโตยะสัเจโนกละกัญชามหาพิสมาอสุลาธานเวคสซาเวปจิติสุจิติจะปะหาลราโทนะมุจิจหะสตันจะพระฤทธุตตานางสเเพเวโรจะนามะกาสันในหิตวายพระลิงเทนางระหุพระธาตุมุปาข้ามุงสมโยธานิพระทันเตปิกุนางจะมิสิงว่านาง อาโปจะเทวะปฐวีจะตเตโชวาโยตถาค้มูวะลุนาวะลุนาเทวาโสโมจ่ายะสัสสะตถาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัสสินโนทัศเตทัศธากายะสเพนันตะเวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวะนันโตยะสัสสินโนมมทัศมนาภิกขมงภิกขุนังจะมิเตวะนังเป็นทูจะเทวาสาลีจ่าสมาจะทุเวยะมาจันทัสุปนิสาเทวาจันทัศมะคูปุรลักขิตาสุยสุปนิสาเทวาสุยมะคูปุรลักขิตานัคขตานิปุรลักขิตวะอาคูมันทวะลาหกาวะสุนาวะสุ เศรษฐกโกประคะบปุรินทะโททเสเตทสทากายาสเพนนาตะวันนิโนอีที่มันโตชุติมันโตหนามันโตยสศสิโนมืท่ามนาพิกมุมพิกขูนางกมิทิงวะนนาง อาถากูสาู้เทวาชลามคิดสิแค่ริวาอาริถกาจารุชาจารุมาปุผานิพาสีโนว่าลุนาสหธรรม迦จะอจุต迦จะอเนชกาสุรลยยลุจิลาอาคูอาคูวาสาวะเนสีโนทัศเตทัศทะกายาตเพนนัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามโตยัสติโนมัทมาณพิกกมุงพิกุณางตุมเจงวะนาง ส atorium, มานามาหาสมานามนุสส <ination> <ifier> ัมนุส yani สุตตมาเขตธาปทุสิกาอากูอากูมโนปทุสิกาอัาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตตวสติโนปัละคามหาปัละคามาูเทวายสัสสิโนทัศเตทัศธากายาสเพนนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนเมธานาภิกขมงภิกขุนางตมิติงวะนังสุกากะลุมหาลุนาอากูเปคานัสสะสหโอทัตะไคหะปะมุขะอากูเทวาวิจักขะนาจะธรรมตตาหาละข้ชามิสกาจายัสสิโน ขณะยังอาคาปชนโนโยทิสาพิวัสติทัตเตเตทัตธาคายาสเพนนะนะตะวันนโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะมันโตยัสสัตสินโนมว่าท่านาพิกรมงพิกุนังสมิเตงว่นังเขมิยาตุจิตายมาจักะกาจายัสสสิโนสมิจตกาละมัสเตท้าชุตินามาจะอาสวะนิมานะลัติโนอาภูอัถาภุปะละนิมิตาทัตเตเตทัตธาคายาสเพนนะนะตะวันนโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะมันโตยัสสัตสินโนมว่าท่านาพิกรมงพิกุนังสมิเตงว่นัง ฉันเทศเตเทวะนิกายะตเพนะนัสตะวันนี้โนนามันวะเยนะอคันช่เยจันเยสตทธิสัฮาะพุทธะชาติมักิลาโุคตินะมะนาตะวังทักเขโมูคตะลังนาคันจันทังวะติตาติตังสุภัมมาปะละมัตโตจะ บุตรชายที่มาโตสหัสพระนางกุมารโลติโซจากโซปะฆาจะไม่เตียงว่านางสหัสพรามาโลกามามหาพมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัตติโสท้าเจตไถจลาคูปเจกะวาสวัติโนแต่ท่จะมัชั่วตัวการหาดิโตบอกว่าบาลีวาลิโต เตจจสภะพิกันเตสินเทเทเวสพามาเกมาราเสนาพิกามิตปัสาการหัสสมันทิยังเอถาคันหัถาพันธะถาลาเกนะพันธะมาตุโวสัมันตาปริวาเลถามาววมุจิถาโกจินังอิติตตถมหาเสนก กังหะเตนังอปเตยิปะนินาตละมาหัจจะตะลังกะตะวะนะเภละวังยะถาพุทธะโกเมโกธะนะยันโตตะวิชุโกตะหาสุปัจฉะทาวัตติสังคุโตอัสสยังวะเสตันจะสะภังอภิญญายะวะกิตตะวะนะตะคุมาตะโตมัตถิทะทะทะตะวะเกสะสะนะระเตมะละเสนะภิกันตะเตวิชานะภิกขะโวเตเตอัตตัพพัมมะกะลุงตุตะวะพุทธะศาสนานวิสสฬะเกหิปะกะมังในจังลุมังปิอิชะยุงสะเพวิชิตะสังฆะมาภยะติตายัสสติโนโมรันติสหภูเตเฮ สวากเตชันนสุตาเต